บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระบรมศาสดา ได้ตรัสสอน สติปัฏฐานทั้งสี่ คือตั้งสติ พิจารณา ตามดูตามรู้ตามเห็นกายเวทนาจิตธรรม และในข้อแรก คือข้อกายนั้น ได้แสดง ตั้งแต่ข้อ สติกำหนดลมหายใจเข้าออกมาโดยลำดับ จนถึงข้อสุดท้าย คือ พิจารณา สรีรศพ ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เทียบเข้ามา ที่กายนี้ ว่ากายนี้ ก็จะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ล่วง ความเป็นอย่างนั้นไปได้ โดยที่ ตรัส สอนให้พิจารณาสรีรศพ ว่า เหมือนอย่างว่าสรีรศพ ที่เขาทิ้งไว้ ในป่าช้า ซึ่ง ใช้พิจารณา ดูไปด้วยใจ ตามที่ตรัสสอนไว้นั้น หรือว่า ได้ไปดู ศพ ซึ่งในปัจจุบันนี้ ไม่มีการไปทิ้งไว้ในป่าช้าเหมือนอย่างในสมัยโบราณ ก็ อาจจะไปดู ศพที่หมอผ่าตัดที่โรงพยาบาล ก็ได้ หรือ จะไปดูที่พิพิธภัณฑ์กรรมฐาน ตึกภปร. วัดโบราณนิเวศวิหารนี้ก็ได้ แม้ว่า จะไม่ตรงกันทีเดียว กับที่ตรัสไว้ ก็ไปดูพิจารณา โดยที่เป็นสรีรศพเหมือนกัน หรือแม้ เป็นส่วนต่างๆเป็นอาการต่างๆในร่างกายอันนี้ ที่ตรัสสอนให้พิจารณา เป็นอาการ 31 32 ตรัสสอนให้พิจารณา โดยเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด ก็ดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ แห่งนี้เช่นเดียวกัน และที่ตรัสเอาไว้ ในพระสูตรนี้ ก็ตรัสไว้ เป็นป่าช้า9ประการ อันหมายถึงว่า เป็นสรีรศพหรือซากศพ9ประการ ตั้งแต่ เมื่อเป็น ซากศพ ที่ตายวันหนึ่งสองวัน จนถึงเป็นกระดูกผุป่น จะได้ แสดงทบทวน ตามที่ตรัสไว้ในพระสูตรก่อน ที่ตรัสสอน เมื่อเหมือนอย่างว่า จะพึงเห็นสรีรศพ คือซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า คำว่าเหมือนอย่างว่านั้น ก็มีความหมาย ถึง เป็นคำ เทียบเคียง ต้องการที่จะให้ ยกเอาสรีรศพ ตามที่ตรัสสอนนั้น แม้ว่า จะ ไม่ได้เห็นจริง ด้วยตาตนเอง ก็ให้พิจารณา เหมือนอย่างว่าเห็น คือนึกถึง ศพ ที่ตายแล้ว วันหนึ่ง สองวัน สามวัน ที่ขึ้นพอง มีสีเขียวน่าเกลียด มีน้ำหนองไหล น่าเกลียด เทียบเข้ามาว่า แม้กายนี้ ก็จะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ล่วงความเป็นอย่างนั้นไปได้ เพราะว่ากายอันนี้ เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว หากทิ้งเอาไว้ ก็จะต้องเป็นเหมือนเช่นนั้น คือจะต้องขึ้นพอง มีสีเขียวน่าเกลียด มีน้ำหนองไหลน่าเกลียดเช่นเดียวกัน อันหนึ่ง ตรัสสอนให้พิจารณาว่า เหมือนอย่างว่าจะพึงเห็นสรีรศพ ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า อัน ฝูงกา จิกกิน หรือฝูงแร้งจิกกิน หรือนกตะกรุมจิกกิน หรือสุนัข กัดกิน หรือสุนัขจิ้งจอก กัดกิน หรือปลานักชาติ คือหมู่สัตว์เล็กน้อยทั้งหลาย ต่างๆชนิด กัดกิน และให้พิจารณาน้อมเข้ามาที่กายอันนี้ ว่า หลังจากที่สิ้นชีวิตแล้ว หากเขาทำเขานำไปทิ้งไว้ในป่า ก็จะต้องถูกสัตว์ทั้งหลาย มาจิกกิน หรือมากัดกินเหมือนเช่นนั้น อันหนึ่ง ตรัสสอนให้พิจารณาว่า เหมือนอย่างว่า จะพึงเห็นสรีรศพ ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็นซากศพ ที่ มีเนื้อ มีเลือด มีเส้นเอ็นรึงรัด พิจารณาเทียบเข้ามาดูที่กายอันนี้ ว่า หากถูกเขานำไปทิ้งไว้ในป่าช้าหรือในป่า หลังจากที่ ได้ถูกสัตว์ทั้งหลายจิกกินหรือกัดกินแล้ว โครงร่างกระดูก ก็ยังมี เนื้อมีเลือด ยังมีเส้นเอ็นรึงรัด อันหนึ่ง ตรัสสอนให้พิจารณาว่า เหมือนอย่างว่าจะมือเห็นสรีรศพ ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็น โครงร่างกระดูก ที่ ไม่มีเนื้อ ยังเปื้อนเลือด ยังมีเส้นเอ็นรึงรัด น้อมเข้ามาพิจารณากายนี้ ว่า หาก สิ้นชีวิตแล้ว และถูกทิ้งไว้ในป่าหรือในป่าช้า และหลังจากที่ ได้ถูก สัตว์ทั้งหลาย จิกกินกัดกิน ก็ จะยังมี เนื้อมีเลือดมีเส้นเอ็นรึงรัด และแล้วก็จะ ไม่มีเนื้อ แต่ยังเปื้อนเลือด และยังมีเส้นเอ็นรึงรัด อันหนึ่งให้พิจารณาว่า เหมือนยังว่าจะพึงเห็นสรีรศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็นโครงร่างกระดูก ที่ไม่มีเนื้อไม่มีเลือด แต่ยังมีเส้นเอ็นรึงรัด เป็นโครงร่างกระดูกอยู่ เทียบออกมาที่กายอันนี้ ก็เป็นเช่นเดียวกัน หลังจากสิ้นชีวิตแล้ว หากถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าหรือในป่าช้า และหลังจากที่ ได้สูบสัตว์ทั้งหลายจิกกินกัดกิน จน ไม่มีเนื้อ ไม่มีเลือด แต่เมื่อยังมีเส้นเอ็นรึงรัดอยู่ ก็ยังคงคุมกันเป็นร่างกระดูก หรือเป็นโครงกระดูก อยู่ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้พิจารณาศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ว่าเหมือนอย่างว่าจะเบิ่งเห็นสรีระศพดังที่กล่าวมา และน้อมออกมาที่กายอันนี้ พิจารณาดูว่า หลังจากที่สิ้นชีวิต หากถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าช้าหรือในป่า ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน วันนี้ แสดงเพียง5 ข้อ ในป่าช้า9ด้านหนึ่ง จะได้แสดงอานาปานสติ ที่พระพุทธเจ้า ตรัสสอนไว้ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นชั้นๆขึ้นไป อานาปานสติ ในข้อกาย ก็มี4 ชั้น ในข้อเวทนาก็มี4 ชั้น ในข้อต่อไป ก็มีข้อละ4 ชั้น และในข้อเวทนานั้น ได้แสดงแล้ว2 ชั้น จึงถึงชั้นที่3ที่ตรัสสอนไว้ว่า ให้ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะ รู้ทั่วถึงจิตสังขาร เครื่องปรุงจิต ให้ใจเข้า ศึกษาว่า เราจะรู้ทั่วถึงจิตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจออก ท่านอธิบายไว้ว่า ด้วยสามารถ แห่ง การหายใจ เข้ายาว ด้วยสามารถแห่งการหายใจออกยาว ด้วยสามารถแห่งการ หายใจ เข้าสั้น ด้วยสามารถแห่งการหายใจออกสั้น ด้วยสามารถ แห่ง ความเป็นผู้รู้กายทั้งหมด หายใจเข้า ด้วยสามารถแห่งความเป็นผู้รู้กายทั้งหมด หายใจออก ด้วยสามารถ แห่ง ความเป็นผู้ สงบระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกาย หายใจเข้า ด้วยสามารถแห่ง ความสงบระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกายหายใจออกด้วยสามารถ แห่งความเป็นผู้รู้ทั่วถึง ปีติ หายใจเข้า ด้วยสามารถแห่งความเป็นผู้รู้ทั่วถึงปีติหายใจออก ด้วยสามารถ แห่งความเป็นผู้รู้ทั่วถึงสุข หายใจเข้า ด้วยสามารถแห่งความเป็นผู้รู้ทั่วถึงสุข หายใจออก สัญญา คือความจำได้หมายรู้ เวทนา คือความรู้สึก เวทนาทั่วไปนั่น ก็คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข แต่ว่าในที่นี้ มุ่งถึงปีติสุข รวมเข้าเป็นตัวสุขเวทนา สัญญาเวทนา หรือเวทนาสัญญานี้ เป็นเจตสิกธรรม ธรรมะที่เกิดขึ้นในใจ เจตสิกธรรม ธรรมะที่เกิดขึ้นในใจ คือสัญญาเวทนานี้ เนื่องด้วยจิต ผูกพันอยู่กับจิต จึงเรียกว่าจิตสังขาร ที่แปลว่าเครื่องปรุงจิต นี้คือจิตสังขาร เครื่องปรุงจิต จิตสังขาร คือเครื่องปรุงจิตนี้ เมื่อว่าถึงเป็น สัญญาเวทนาทั่วไป หากเป็นสุขเวทนา ก็ปรุงจิตให้เกิดราคะคือความติดใจยินดี หากเป็นทุกขเวทนา ก็ปรุงจิตให้เกิดความ ยินร้าย โกรธแค้นขัดเคือง หากเป็นอทุกขมสุขเวทนา เวทนาที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข ก็ปรุงจิตให้ เกิดโมหะคือความหลงติดอยู่ แต่ว่าในที่นี้ซึ่งในขั้น เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คืออานาปานสติซึ่งมาถึงขั้นนี้ รู้ทั่วถึง จิตสังขารหายใจเข้าหายใจออกนี้ เป็นปีติสุขซึ่งรวมเข้าเป็นสุขเวทนา จึงปรุงให้เกิดราคะคือความติดใจยินดี เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสสอนให้ความรู้ให้ทำความรู้ทั่วถึง จิตสังขาร คือให้รู้จักสัญญาเวทนาที่มันเกิดขึ้นมันปรุงจิต ให้ยินดีนี้ว่าเป็นตัวสังขาร และ กำหนดรู้จิตสังขารอย่างไร ได้ตรัสอธิบายไว้ ได้มีท่านอธิบายไว้ต่อไปว่า ด้วยสามารถ แห่งการหายใจเข้าหายใจออกยาวเป็นต้น ดังที่กล่าวมา แล้วนั้น โดยลำดับ จนถึง ด้วยสามารถแห่ง ความเป็นผู้รู้ทั่วถึง ปีติสุข หายใจเข้าหายใจออก เมื่อรู้ ความที่จิตเป็นเอกคตา คือมีอารมณ์เป็นอันเดียวไม่ฟุ้งซ่าน สติ ย่อมตั้งมั่น จิตสังขารคือเครื่องปรุงจิต อันได้แก่สัญญาเวทนา ที่เกิดขึ้น ในขณะนั้น ก็ กำหนดให้รู้จัก ด้วยสตินั้น ด้วยญาณ คือความหยั่งรู้นั้น และ เมื่อคำนึงถึง เมื่อรู้ เมื่อเห็น เมื่อพิจารณา เมื่ออธิษฐานจิต เมื่อ น้อมจิตไปด้วยศรัทธาความเชื่อ เมื่อประคองความเพียร เมื่อตั้งสติมั่น เมื่อตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้ว เมื่อรู้ด้วยปัญญา เมื่อรู้ยิ่ง ธรรมะที่ควรรู้ยิ่ง เมื่อกำหนดรู้ ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ เมื่อละ ธรรมะที่ควรละ เมื่ออบรม ทำให้มีขึ้น เรื่องธรรมะที่ควรอบรม เมื่อ กระทำให้แจ้ง ซึ่งธรรมะที่ควรกระทำให้แจ้ง จิตสังขาร เครื่องปรุงจิตคือสัญญาเวทนาก็ กำหนดรู้ด้วย สตินั้น ด้วยญาณ คือความหยั่งรู้นั้น จิตสังขาร ย่อมเป็นอันกำหนดรู้แล้วอย่างนี้ เวทนา ด้วยสามารถ แห่ง ความที่ รู้ทั่วถึง จิตสังขาร เครื่อง ปรุงจิต หายใจเข้า หายใจออก เป็น อุปัฏฐานะ คือเป็น อารมณ์ที่ปรากฏ สติ เป็น อนุปัสสนาสติ สติที่พิจารณา ตามรู้ ตามเห็น เวทนา เป็น อุปทานะ คืออารมณ์ที่ปรากฏ ไม่ใช่สติ สติ เป็นตัวความปรากฏ ด้วย เป็นสติด้วย ย่อม พิจารณา ตามรู้ ตามเห็น เวทนา นั้น ด้วยสตินั้น ด้วยญาณคือความอย่างรู้นั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่า สติปัฏฐานภาวนา อบรมสติปัฏฐาน ข้อพิจารณา ตามรู้ตามเห็นในเวทนา ท่านอธิบายไว้อย่างนี้ และในข้อนี้ ก็เป็น ความจำเป็น ที่ผู้ปฏิบัติ เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ก็จะต้องปฏิบัติศึกษา ให้ รู้ทั่วถึง จิตสังขาร หายใจเข้าหายใจออกคือให้รู้ทั่วถึงว่า สัญญาเวทนาที่บังเกิดขึ้นนี้เป็นเครื่องปรุงจิตได้ คือปรุงจิต ให้ยินดีติดอยู่ได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวด และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป